และหน่วยตรวจสอบภายใน ของสำนักงานศึกษาธิการภาคของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและสอดคล้องกับบทบาทภารกิจ รวมถึงอำนาจหน้าที่ที่เปลี่ยนไป โดยการจัดการประชุมในครั้งนี้ ภารกิจและลักษณะงานที่ปฏิบัติ ของกลุ่มอำนวยการในสำนักงานศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในทุกจังหวัด ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจที่จะต้องปฏิบัติจริง ประการที่สามเป็นการฝึกปฏิบัติทักษะในการจัดทำการของสำนักงานศึกษาธิการภาคกลุ่มอำนวยการและหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในทุกจังหวัด
และสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนี่ได้มีโอกาสซึ่งโอกาสในลักษณะอย่างนี้นี่ หาได้น้อยมาก วันนี้นะครับเรามากันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ นะครับ พี่น้อง ชาวใต้ก็มาถือโอกาสมาเยี่ยมผมนะครับเพราะใน สิบสี่ จังหวัดเนี่ย ในภาคใต้นี่ถึงไม่สนิทชิดเชื้อแต่ผมเชื่อว่า ผมคุ้นเคยกับพวกเราทุกคนและศึกษาธิการภาคนี้มาประมาณสองปี ที่จะต้อง บรรยาย เป็นที่เดียวกัน ทีนี้อำนาจหน้าที่ ของพวกเรานะครับ นอกจากคำสั่งที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว ถึงวันที่สี่นี้เราก็จะมาวิเคราะห์ นะครับทบทวน ก็อยากจะกราบเรียนว่าจากประสบการณ์นะครับที่ผมได้ไปเยี่ยมเยียนพวกเรา ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในกลุ่มอำนวยการเนี่ยของศึกษาธิการจังหวัดนี่ทำหน้าที่ข้อหนึ่งเลยทำหน้าที่เป็นเลขานุการของกสจ ที่จริงตอนที่เราเป็นอปกส เขตพื้นที่ ไอ้ส่วนนี้นี่มันจะอยู่ในกลุ่มบริหารงานบุคคล เราคิดให้ไกลนะครับคิดให้กว้าง แล้วก็อย่า อย่าบอกว่างานนี้ไม่ใช่ของฉัน นะครับเพราะกลุ่มอำนวยการนี่ เราก็รู้อยู่ตลอดว่ากลุ่มนี้นี่มันเป็นกระโถนท้องพระโรง ผมเคยเล่าให้พวกเราฟังหลายครั้ง ในต่างกรรมต่างวาระ คือคนขับรถเนี่ย เอ่อ เอาไอ้หนังสือที่ไม่เข้ากลุ่มไหนไปทิ้งเพราะว่า อย่าเอ่ยชื่อ เขาก็บอกว่า คือบังเอิญผมไปเยี่ยมที่สำนักงานแห่งหนึ่ง ก็เจ้าหน้าที่ทะเลาะกัน หัวหน้าสำนักงานก็
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ